องค์กร YAKEI Convention & Visitors Bureau ชวนบรรดาสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน Japan Night View Tourism Festival สองพันยี่สิบสี่ in Bangkok ที่จัดขึ้นในรอบ เจ็ด ปี เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อชมทิวทัศน์ยามค่ำคืน โดยใช้ทรัพยากรทิวทัศน์ยามค่ำคืนในญี่ปุ่นและทั่วโลก จากความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนอย่างลึกซึ้งระหว่างไทยญี่ปุ่น โดยมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างธุรกิจทิวทัศน์ยามค่ำคืนให้แข็งแกร่งด้วย
คนเชียงใหม่ต้องรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทาง องค์กร มรดกทิวทัศน์ยามค่ำคืนเนี่ยได้เลือกเทศกาลยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ให้ได้รับรางวัล สถานที่ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในยามค่ำคืนในปีนี้ครับ เทศกาลยี่เป็งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ล้านนา ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของวัฒนธรรมและก็อบอุ่นของแสงไฟ เราจะได้เห็นแสงไฟ ตั้งแต่ในค่ำคืนของการ ล่องสะเปาหรือ ล่องล่องเรือในลำน้ำปิงตามความเชื่อนะครับ แล้วก็คืนต่อมาก็เป็นการ ลอยยี่เป็งลอยโคมนะครับ การลอยโคมที่เห็นในภาพก็เป็น ความนิยมอย่างหนึ่ง ความเชื่อที่ มีมา นาน เราพยายามปรับให้ ไปกันได้กับความปลอดภัยครับเราจัดในที่ที่เป็นโซนนิ่งของการลอยโคม ซึ่งจะไม่เกิดอันตรายต่อชุมชน และก็ ต่อมาตรฐานการบินนะครับ แล้วก็ แสงไฟอันอบอุ่นอีก มิติหนึ่งก็คือการจุดไฟที่คนเชียงใหม่เรียกว่าผางประทีปตามวัดตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็การประดับโคมไฟทั่วเมือง มีคนเป็นล้านคนมาเดินอยู่ในเชียงใหม่ เดินอย่างปลอดภัยเดินในอากาศที่เย็นสบาย ก็เราภูมิใจและเราจะรักษามาตรฐาน มรดกทางทิวทัศน์ที่งดงามยามค่ำคืนของเชียงใหม่ ไว้ต้อนรับทุกคนที่มาเยือนให้ดีที่สุดให้นานที่สุดครับ
ครับคือ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับ การรับรองในครั้งนี้ ฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่ สว่างไสวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่ได้รับการรับรองคือ The Peak เนี่ยนะฮะก็เป็นจุดท่องเที่ยวหลัก ที่นักท่องเที่ยวไปกันเลยนะฮะ ด้านบนเนี่ย จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของฮ่องกงและเห็นวิวทิวทัศน์ได้ทั่วเมืองจริงๆในแต่ละช่วงของ ของวันเนี่ยนะครับ ช่วงกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยจะมีบรรยากาศที่แตกต่างกัน นะซึ่ง ความสวยงามพร้อมทั้งวิวทิวทัศน์ยิ่งยามค่ำคืนเนี่ยจะมีแสง จากเมืองฮ่องกงจากอาคารต่างๆนะฮะที่สวยงามอ่าววิกตอเรียนะฮะที่ทุกคนจะได้เห็นทั้งฝั่งฮ่องกงและฝั่งเกาหลีนะเป็นจุดที่สวยสวยที่สุดนะฮะ ด้านบนของ The Peak และจุดที่สูงที่สุดด้วยก็อยากที่จะเรียนเชิญ นักท่องเที่ยวนะครับให้ไปเยี่ยมฮ่องกงนะฮะแล้วไปเยี่ยม The Peak ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับวันนี้
今回、タイのバンコク、チェンマイ県、そして中国の香港という大都市とともに世界夜景遺産に認定されましたことは、私たちにとっても本当に大きな意義を持つものだと感じております。これは私たちの都市はですね、日本でも非常に小さな町でございますけれども、夜景というコンテンツでは私たちも含めてですね、じゅうよん都市の認定をいただいておりますけれども、すべてもう素敵な夜景でございますけれども、それに匹敵する光のアゲハチョウの形をした特徴的な夜景をこれからも価値を高めてですね、グローバルナイトツーリズムにつなげていきたいと、まあ、そういうふうに考えております。
ในฐานะที่กระผมมาจากเมืองมุสึจังหวัดอาโอโมริซึ่งเป็นเมืองเล็กมากนะคะในประเทศญี่ปุ่นอาจจะมีคนไม่รู้จัก แต่ในครั้งนี้ผมได้มายืนเรียงกับระดับฮ่องกงและเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่ผู้คนทั่วโลกนั้นรู้จักค่ะ รู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ ได้รับความสำคัญในด้านของวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนนะคะ ผีเสื้อหางแฉกเป็นวิวที่เหมือนธรรมชาติท่ามกลางทะเลและท้องฟ้าสามารถมองได้จาก จุดชมวิวที่ได้รับเลือกเมื่อสักครู่นะคะ เขาอยากจะพัฒนาเมืองเล็กๆนี้ให้ไปสู่ระดับสากลครับ
ぜひ青森県むつ市においでいただければと思います。
อยากให้ทุกท่านรู้จักเมืองมุตสึจังหวัดอาโอโมริและมาเยี่ยมชมดูผีเสื้อหางแฉกกันนะครับ